รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำขึ้นนั้นมีอยู่3ทางด้วยกันที่เราเรียกว่าเป็นกรรม ประการที่1การกระทำทางกาย ประการที่2การกระทำทางวาจา ประการที่3การคิดนึกต่างๆ ขอเจริญพรท่านผู้ชม พบกับรายการธรรมะจากทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้ก็เป็นเหมือนทุกๆครั้งที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดธรรมะ รายการนี้เป็นรายการที่ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ ผลิตขึ้นมา เพื่อนำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาบรรยายแล้วก็มาเผยแผ่ให้ สาธุชนทุกท่านได้รับชมรับฟัง แล้วก็ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นมีมากมาย พระองค์ตรัสทั้งในส่วนที่เป็นกุศลก็คือความดีควรประพฤติปฏิบัติ พระองค์ตรัสในส่วนที่เป็นอกุศล คือสิ่งที่ควรละเว้น สิ่งที่ไม่ดีไม่ควรประพฤติปฏิบัติ นี่เป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัส อย่างธรรมะที่เป็นส่วนกุศล อย่างเช่น อกุศลมูล3ประการก็คือ ความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง เหล่านี้เป็นส่วนของกุศล กุศลกรรมบท ทางในควรที่การประพฤติปฏิบัติทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ก็เป็นกุศล ความดีที่ควรประพฤติปฏิบัติ ความสุขของการดำเนินชีวิตฆราวาสอย่างฆราวาสธรรม หรือสุขของคฤหัสถ์เหล่านี้ก็เป็นธรรมที่เป็น กุศลเป็นความดี ธรรมที่พระองค์ตรัสให้เรื่องของการอยู่เย็นเป็นสุขอยู่กันด้วยสมัครสมานสามัคคี อย่างสารานิยธรรมเป็นต้น ที่ว่ามานี้เหล่านี้เป็นกุศลในสิ่งที่พระองค์ตรัสควรประพฤติควรปฏิบัติ และธรรมที่เป็นอกุศลไม่ควรประพฤติปฏิบัติ ก็อย่างในเรื่องของ อกุศลมูลก็คือความโลภความโกรธความหลง ทั้งความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นตัวที่จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย เหล่านี้ไม่ควรประพฤติปฏิบัติเราเรียกว่าอกุศลมูล คือเป็นรากเหง้าของความไม่ดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามมา ความโลภเมื่อเกิดขึ้นก็สร้างปัญหา ความเดือดร้อนโทสะเมื่อเกิดขึ้นก็คอยที่จะล้างผลาญ นี่คือสิ่งที่ไม่ดี อคติ ความไม่ดีอคติคือความลำเอียง เหล่านี้ก็เป็นอกุศล ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะโลภลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะไม่ชอบ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรประพฤติปฏิบัติ นี้ก็พระพุทธองค์ตรัส อบายมุข ทางแห่งความเสื่อมพระองค์ก็ตรัสว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี้เป็นธรรมที่เป็นอกุศลไม่ควรประพฤติปฏิบัติ จะเห็นได้ว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสนั้นตรัสทั้งสิ่งที่เป็นกุศลก็คือเป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติ ตรัสในเรื่องของอกุศลสิ่งที่ไม่ควรประพฤติปฏิบัติเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้ พิจารณา ละในสิ่งที่ไม่ดีประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดี นำความเจริญมาสู่ชีวิต วันนี้ จะได้นำธรรมะในส่วนที่เป็นกุศล ที่เรียกว่ากุศลกรรมบท10กุศลกรรมบท คำว่ากรรมบทคือเป็นทางแห่งความดี กุศลแปลว่าความดี ปะทะ ตัวนั้นก็คือแปลว่าทาง เป็นทางแห่งความดี10ประการ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำขึ้นนั้น มีอยู่3ทางด้วยกันที่เราเรียกว่าเป็นกรรม การกระทำใน3ทางนั้นที่เรียกว่าเป็นกรรมมีอะไรบ้าง ประการที่1การกระทำทางกาย ประการที่2การกระทำทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม ประการที่3การคิดนึกต่างๆ เป็นการกระทำทางใจ เรียกว่ามโนกรรม ทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนั้น จะเป็นในทางดีทางไม่ดี ก็อยู่ที่ตัวเราเป็นผู้สำคัญเป็นผู้กระทำเจตนาเป็นตัวตั้งเจตนาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเจตนานั้นจะเป็นตัวบ่งบอกในเรื่องของการกระทำว่าจะดีไม่ดี แต่ในวันนี้ จะพูดกันในเรื่องของการกระทำที่เป็นความดี ก็คือเป็น กุศล โดยแยกเป็นการกระทำทางกายทางวาจาและก็ทางใจ ในส่วนของทางกายนั้นมีอยู่3ประการด้วยกัน เรียกว่ากายกรรม3ประการ ประการที่1การละเว้น จากการฆ่าสัตว์ จากการเบียดเบียน จากการทรมาน อันนี้ละเว้นทางกาย ถ้าเราละเว้นได้ เราก็จะมีเป็นผู้มีเมตตามีกรุณาเกิดขึ้นในจิตในใจ จะเป็นผู้ที่ ไปที่ไหนใครก็รัก เพราะไม่มีจิต ที่จะเบียดเบียนผู้อื่น นี้ประการที่1ด้วยทางกาย ประการที่2การละเว้น จากการลักขโมยการลักทรัพย์ ละเว้นจากเจตนาในการที่จะ ลักขโมยของของผู้อื่น ไม่เบียดบังทรัพย์ของผู้อื่น ไม่คิดที่จะขโมยทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของของตน ถ้าเราละเว้นสิ่งนี้ได้ความเบาความสบายความสุขก็จะเกิดขึ้น นี้ประการที่2ประการที่3การละเว้นจากการประพฤติผิดในทางกาม ไม่ประพฤติผิดประเวณี ไม่ล่วงละเมิดในสามีของผู้อื่นในภรรยาของผู้อื่น ให้ครอบครัวนั้นอยู่กันอย่างเป็นสุข พอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ พอใจในครอบครัวของตน ทำครอบครัวให้มีความสุข นี่คือการละเว้นในข้อที่3 3ประการนี้เราเรียกว่ากายกรรม ใครประพฤติได้ปฏิบัติได้ก็จะเป็นกายสุจริต ก็คือการประพฤติสุจริตทางกาย3ประการ ประการต่อไป เรื่องของวจีกรรม วจีกรรมนั้นมีอยู่4ประการด้วยกัน ประการที่1การละเว้น จากการพูดเท็จ คือพูดสิ่งที่ไม่จริง พูดสิ่งที่ ไม่ตรงกับความเป็นจริง นี่คือการพูดเท็จ ละเว้นไม่ไปประพฤติปฏิบัติ ประการที่2การละเว้นจากการพูดส่อเสียด การพูดส่อเสียดนั้น เป็นการ ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อน เป็นการพูดแล้วสร้างความแตกแยกพูดแล้วสร้างความ แตกความสามัคคี ไม่เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่ชน เพราะฉะนั้น ควรเว้นและก็ต้องเว้นจากการพูดส่อเสียด ไม่ดี นี่ประการที่2ประการที่3เว้นจากการพูดคำหยาบ แน่นอนว่าคำหยาบนั้นใครไม่ปรารถนาใครไม่อยากฟังใครไม่อยากได้ยิน เราเองไม่ชอบคำหยาบ ไม่ชอบคำด่า เราก็จะต้องไม่พูดคำนั้นกับคนอื่นด้วย เพราะว่าคำด่าหรือคำหยาบนั้นท่านเปรียบเหมือนกับก้านดอกบัวที่มาย้อนที่รูหู ก้านดอกบัวมันจะมีขนมีหนามก้านดอกบัวมีหนามเมื่อย้อนเข้าไปในรูหูนี่ก็จะทำให้แสบ คำหยาบมันทำให้แสบหู เพราะฉะนั้นไม่ควรพูด ประการที่4คำเพ้อเจ้อเลวไหล ไร้สาระไร้ประโยชน์ อันนี้ก็ไม่ควรพูด จะเห็นว่าวจีกรรมนั้นมีอยู่4ประการด้วยกัน เรามีอวัยวะส่วนอื่นเราสังเกตดูว่าจะมีเป็นคู่ ขามีสองข้างแขนมีสองข้างมีจมูกสองรูมีตาสองดวงมีใบหูมีหูสองข้าง แต่ปากนั้นมีปากเดียว แต่ว่ากระบวนกรรมการสร้างกรรมในทางวาจานั้นมีถึง4ประการด้วยกัน เพราะว่าวาจานั้น จะพูดให้ดี พูดให้ คนได้เป็นคนดีพูดให้คนได้เป็นอริยะ อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสธรรมะ ให้สาวกของพระองค์ได้รับฟัง จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ตาม นี้พูดดี เป็นประโยชน์ ในขณะเดียวกัน ถ้าพูดไม่ดี สร้างความแตกแยก สร้างความร้าวฉานเกิดขึ้นในสังคม ก็ทำให้เกิด ความแตกแยกร้าวฉานขึ้นในระดับสังคมต่างๆจนถึงประเทศชาติจนทำให้เกิดสงครามได้ เพราะฉะนั้นคำพูด มีปากปากเดียวก็จริง แต่มีกรรมอยู่ 3-4 ประการด้วยกัน อย่างที่ว่ามา ก็คือควรเว้นจากการพูดเท็จ ควรเว้นจากการพูดส่อเสียด ในการที่จะยุยงให้คนแตกกัน เว้นจากการพูดนินทากันนั่นแหละ การเว้นจากการพูด คำหยาบ คำด่าต่างๆ การเว้นจากการพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหล นี้4ประการ ในทาง วาจา ยิ่งในปัจจุบันนี้สังคมกำลังต้องการความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือเป็นอันหนึ่งใจเดียวกัน ในการที่จะข้ามพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ ต้องอาศัยความสามัคคี เพราะฉะนั้นการพูด ให้เกิดสมัครสมานสามัคคีสำคัญ แล้วก็เว้นจากการพูดคำหยาบ พูดวาจาที่อ่อนหวานน่ารัก พูดวาจาที่นำมาถึงความระลึกถึงกัน เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล มาพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สร้างสาระประโยชน์ให้เกิดขึ้นในชีวิตในสังคมในชุมชน อันนี้ก็จะทำได้ และทุกคนสามารถปฏิบัติได้ เมื่อปฏิบัติได้แล้วก็จะเป็นวจีสุจริต 4 ประการ นี้ในทางวาจา ประการต่อไปในทางใจ ทางใจมีอยู่3ประการด้วยกัน ประการที่1ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของของผู้อื่น คือไม่อยากได้ การเพ่งเล็งนั้นเป็นอาการที่เกิดขึ้นทางใจ เมื่อ มีจิตมีความโลภ จิตประกอบด้วยความโลภอยู่แล้ว ความเพ่งเล็งจะเกิดขึ้น เห็นของสิ่งใดก็แล้วแต่เกิดความอยากได้ เกิดความเพ่งเล็ง เมื่อความเพ่งเล็งเกิดขึ้น ความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นที่ใจ ใจก็จะไปข้องแวะและไปข้องเกี่ยวอยู่แต่ในสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เราอยากได้ ทำความไม่สบายกายไม่สบายใจให้เกิดขึ้น นี้เป็นประการแรก เรียกว่าไม่เพ่งเล็งไม่อยากได้ในของของผู้อื่น ถ้าเรามัวแต่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นแล้ว จิตใจมันจะขุ่นมัว เหล่านี้ถ้าทำได้ ใจก็จะสงบ ใจก็จะโล่ง รู้จักคำว่าพอ ไม่มีอะไรดีพอเท่ากับความพอดี เราก็สามารถที่จะทำได้ นี้ประการที่หนึ่งในทางใจ ประการที่สอง ไม่คิดพยาบาทปองร้าย ประการนี้ ทำให้ใจเบาโล่งโปร่งสบาย ถ้าใครไม่คิดพยาบาทปองร้าย แต่ว่าในความเป็นจริงในสังคมนั้นเราจะเห็นได้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มีแต่เรื่องที่จะก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกัน ด้วยการไม่ยอมกันบ้าง เบานิดเบาหน่อยก็ไม่ยอม ก็จะทำให้เกิดปัญหา การที่จะมาเป็นพยาบาทได้นั้นมันมีจุดเริ่มต้นจากความไม่พอใจ ความไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจแล้ว ปฏิฆะมันเกิดขึ้น พอไม่พอใจปฏิฆะเกิดขึ้นแล้วนำมาสู่โทสะคือความโกรธ เมื่อมีความโกรธแล้วจิตก็จะขุ่นมัว ความโกรธนั้นเป็นไฟเราเรียกว่าโทสัคคิ เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น ใจมันก็จะขุ่นมัว ร้อนเดือดพล่านอยู่ในใจ ด้วยอำนาจแห่งความโกรธด้วยอำนาจแห่งโทสะ ไม่คิดพยาบาท อันนี้ต้องฝึกที่ใจ ฝึกตอนไหน ฝึกนะตั้งแต่ตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้ เมื่อมีสิ่งใดมากระทบ ความรู้สึกให้เราไม่พอใจ เราต้องใช้การพิจารณา พิจารณาทันที ว่าเพราะเหตุอะไร ทำให้เราไม่พอใจ เราควรละยังไง เราควรไม่ไปต่อ เพราะความโกรธนั้นถ้า เราเลี้ยงมันไว้นานๆ มันโตมันอ้วนใหญ่ มันอ้วนพี มันมีอำนาจบังคับบัญชาเรา ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในทุกๆวันที่ท่านเห็น ว่าในการตอบโต้กันอย่างบนท้องถนนหรือในสถานที่ต่างๆ มีการทะเลาะเบาะแว้งทำลายร่างกายทำลายชีวิตกัน ก็ด้วยอำนาจเหล่านี้ เพราะฉะนั้น เหล่านี้ถ้าเราปฏิบัติได้ไม่คิดที่จะพยาบาท ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การยับยั้งในขั้นตอนแรก ตั้งแต่ความไม่พอใจก่อน ยับยั้งตั้งแต่ความไม่พอใจ ยับยั้งตั้งแต่ความโกรธ ยับยั้งโทสะ แล้วมันก็จะไม่นำไปสู่ความพยาบาทได้ ทุกคนสามารถทำได้ แต่ต้องเริ่มทำ นี้ประการที่สองของด้านใจนะ ถ้าทำได้ก็จะเป็นมโนสุจริต ประการที่สาม สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ เห็นชอบตามทำนองครองธรรม เห็นชอบ ในเรื่องของสิ่งถูกต้อง เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนี้ เป็น ข้อสำคัญ เป็นข้อสำคัญที่จะครอบคลุมไปถึงตั้งแต่เรื่องกายกรรมและเรื่องวจีกรรม เพราะว่าถ้า เรามี จิตคิดในทางที่ถูกต้องแล้ว ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิต ได้ถูกต้องทั้งในด้านของการดำเนินชีวิตทางกายกรรม ดำเนินชีวิตในด้านวจีกรรม นี้ก็เป็น10ประการ ที่จะฝากท่านผู้ชมไว้ และสามารถนำไปปฏิบัติได้ เริ่มวันไหนก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ตอนที่ท่านได้รับฟังรับชม แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้ตลอดเวลา ปฏิบัติตอนไหนบ้างก็ปฏิบัติได้ทุกเวลา ท่านจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เพราะว่าธรรมะ ของพระพุทธองค์นั้นเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล สะดวกตอนไหนสะดวกเวลาไหนปฏิบัติได้ตลอด ถ้าเราปฏิบัติได้กายเป็นกายสุจริต วจีเป็นวจีสุจริตเป็นวาจาที่ชอบเป็นวาจาสุจริต ใจ คิดที่ถูกต้องคิดไม่อยากได้ของผู้อื่นคิดไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทมีความเห็นถูกต้อง เป็นมโนสุจริต กายวาจาและใจเป็นสุจริตแล้ว ความดีเกิดขึ้นเราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การดำเนินชีวิตได้มีความสุขนั้นเป็นชีวิตที่มีบุญ เพราะว่าคำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข เมื่อเราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขความโล่งความโปร่งความเบาความสบายก็จะเกิดขึ้น ความไม่เดือดร้อนก็จะตามมา แน่นอนว่าความสุขกับความทุกข์นั้นมันมีความต่างกัน เมื่อความสุขเกิดขึ้นมากๆความทุกข์ก็จะ ลดหายไปความทุกข์ก็ต้องคลายไป เราสร้างเองได้ความสุขเกิดขึ้นในใจของเราได้ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุข สุขกับการปฏิบัติธรรมสุขกับการดำเนินชีวิต เมื่อเรามีความสุขการปฏิบัติธรรมสุขการดำเนินชีวิตแล้ว ความเบาความสบายก็จะเกิดขึ้นในชีวิตจิตใจ กายวาจาและใจก็จะเป็นสุจริตเป็นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ทั้ง3ประการนี้ทุกท่านสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ความเจริญในชีวิตก็จะเกิดขึ้น ขอเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
เป็นที่อยู่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่าง ก็
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ปฏิบัติตอนไหนบ้าง ก็ปฏิบัติได้ทุกเวลา ท่านจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ เพราะว่าธรรมะ ของพระพุทธองค์นั้นเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล